สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับมือใหม่หัดทำวันนี้ซื้อชุดนอนนามาสั่งแยกมา เราจะเอามาทำเกี่ยวกับการเกษตร เดี๋ยวมาดูกันครับ นี่นะครับ
Wow.
เราซื้อชุดนอนนาแยกอุปกรณ์มานะครับ วันนี้เราก็มาทำบล็อกใส่แบบไม่เป็นนะครับ งูงูปลาปลาเริ่มจาก solar charger ครับ แล้วก็แผงควบคุมที่ซื้อแยกกันมา นี่ก็ปลั๊กปลั๊กตะปู หกสิบห้า บาท solar charger ก็อยู่ประมาณ หนึ่งร้อย แผงก็ประมาณ สี่ร้อย บาท แล้วก็อินเวอร์เตอร์ หนึ่งพัน วัตต์ อินเวอร์เตอร์ หนึ่งพัน วัตต์ ใช้ได้ ห้าร้อย วัตต์ ก็ตกอยู่ประมาณสัก น่าจะ สี่ร้อย กว่าบาท สี่ร้อย นิดๆ แล้วก็แบตหนึ่งลูกครับ แบตหนึ่งลูก แบตก็ยี่ห้อผมก็อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะครับ สิบสองทับสิบสอง นะครับ อันนี้ครับมีรายละเอียดบอกหมดทุกอย่างนะครับ แบตหนึ่งลูก แล้วก็อุปกรณ์ทำเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามายังไม่ได้ใส่แผงนะ เรามาทดลองเปิดอินเวอร์เตอร์ก่อน อ่าทำงานแล้วนะครับ จะมีพัดลมมีปลั๊กเรียบร้อยแล้วลองมาเปิดไฟดูนะครับ ว้ายใช้ได้นะครับ แบตตอนนี้ก็ขึ้นอยู่ประมาณ สิบสองจุดห้าจุดเจ็ด นะครับ โวลต์นะครับ ตอนนี้มันก็จะอ่าน solar charger ก็อาจจะอ่านแต่แบตอย่างเดียว มันจะมีแผงโซล่าเซลล์มีแบต แล้วก็มีไฟครับ เดี๋ยวเรา อี พี ต่อไปเรามาลองต่อแผงดูนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ